มา เต็มแผงดอกนี้เห็นว่ามันก็ยังแตกอยู่นะบวกไป60บาทโอ้โหวายมาแบบนี้สวยๆจ้ะแม่ คูณไปเลย1,065บาทไหลต่อที่450บาท คูณไปอีก500
Lost in sound, sound, into the light now. Lost in sound, sound, into.
สวัสดีค่ะมาพบกับโนอาอีกแล้วนะวันนี้โนอาพกเครดิตมาที่300บาทนะกับเกมลูกรักลูกใจนะจ๊ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูโนอารบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะโนอาเดิน bet ที่7บาทนะคะ สวยๆจ้า7บาทประเดิมนะโอ้โห scatter 2รอบคือเข้า scatter เลยจ้า เขาเรียกว่าอะไรวะติดอ่างเฉย คราวที่แล้วก็ หลอกให้เข้านะ แต่ก็ไม่จ่ายนะ รอบนี้จะจ่ายให้เราหรือเปล่า5หมุนสวยๆยังไงลงมาอีกได้ไหมได้ ดอกนี้42บาทโอ้โห ขาดไปตัวเดียวนะขาดแถวเดียวนะเมื่อกี้ ได้อยู่มา คอมโบนี้คูณไปเลย12จ้า ยั่วๆจ้ะแม่โอ้โห ขอตัวคอมโบโอ้โห ไอแถว2เอ้ยไอบ้า โอ้โหมันแตกเบาอีกแล้วอ่ะพี่ๆรอบนี้ก็เบานะ ยอดรวมอยู่ที่129บาท 1,000 เฉย เอาวายมาสวย คูณไปเลย18จ้าดอกนี้คูณเท่าไหร่เอ่ยคูณ3 42บาท ไหลต่อไปเลยจ้าดอกนี้173บาทคอมโบนี้คูณ15 52บาทจ้ะแม่ ปังๆเด้อรางวัลเมกา290บาทจ้า ไม่พูดเยอะขยับเป็ดเลยนะ วาย มันมาให้ชอกช้ำระกำใจจริงๆ ได้อยู่ มา สวยๆจ้า ขอวายอีกได้อยู่คูณไปเลย75บาท ได้ ดอกนี้คูณไปเลย10จ้าเต็มแผงดอกสีฟ้าเต็มแผงดอกนี้210บาท รางวัลก้อนโต238บาทจ้า ตอนนี้เรามีกิจกรรมด้วยนะคะพี่ๆ กิจกรรมแจกเครดิตฟรี โอ้โห เข้าหมุนฟรีไปอีกแล้วจ้า สวยๆเด้อ ขอสวยๆ ขอแพงๆ ขอปังๆ ขอขนาดนี้แบบ มันจะให้หรือเปล่า โอ้โห สภาพ สวย เออ บวกไป 51 บาทปะ ดูไม่ทันเมื่อกี้ โอ้โห พอ ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้ง อย่างนี้อีกแล้วนะ มาแนวนี้อีกแล้วนะ รางวัลรวม 79 บาทจุด50 สตางค์ แต่ข้างนอกน่าจะดีกว่าหรือเปล่า เออ สวย คูณไปเท่าไหร่ เอ่ย ดอกนี้คูณ3 52 บาท โอ้โห อยากแบบ อยากให้มันถึงคูณ15นะพี่น่ะ เออ มา 20 พอแบบได้อยู่ scatter มาแล้วไม่ตื่นเต้นแล้วตอนนี้ คือแบบมันไม่แตกไง ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะ โอ้โห scatter เมื่อกี้ สวย เออ ลงมาวาย สวย คูณ15 75 บาท ดอกนี้คูณไปอีก 75 จ้า ก็ถือว่าได้อยู่ รางวัลก้อนโต 205 บาท ใช่ไหม ขยับเป็ดไปที่ 20 เลยนะ เครดิตเรายังไม่ไปไหนเลยนะวันนี้ ยังไงเนี่ย อ่ะ สวย วายลงมาอีกเต็มแผงจ้า คูณ3ไปเท่าไหร่ 69 ดอกนี้คูณ10ไป 200 เออ คอมโบนี่อีกเท่าไหร่ คูณ15ไปจ้ะแม่ 300 บาท ก็ปังไปเลยสิคะ รางวัลก้อนโต 589 บาท มา เออ คูณ30เต็มแผงดอกนี้ คูณไปเลย 42 จ้า โอ้โห คอมโบนี่อีก 480 บาท รางวัลก้อนโต 572 บาท ปังอยู่นะ ทำเป็นเล่น มาถ้าปิดงบแบบ2,000นี่น่าจะพอแล้วนะ ได้ไหม ทำให้กันได้หรือเปล่าขออีกสัก200มา เต็มแผงดอกนี้ต้องได้แล้วแหละ คูณไปเลย34จ้าเต็มแผงดอกนี้ อีก51บาท คูณไปเลยจ้า300บาท สวยๆบวกไป416บาทจ้าแม่ ถ้ามาดีอย่างนี้ขอไปอีกสักนิดเลยละกัน ดูดิมันก็ยังถือว่าแตกอยู่นะคะพี่ๆ ดูสวย มา เต็มแผงดอกนี้เห็นว่ามันก็ยังแตกอยู่นะบวกไป60บาทโอ้โหวายมาแบบนี้สวยๆจ้ะแม่ คูณไปเลย1,065บาทไหลต่อที่450บาท คูณไปอีก500เลิศรางวัล super mega 216บาท พักแล้วจ้า รางวัลก้อนโตขนาดนี้เดี๋ยวกลัวจะโดนดูดนะ โนอา เครดิตทั้งหมดของโนอาอยู่ที่ 4,232 บาทนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in sound, sound, into the light now. Lost in sound, sound, into.